Turn on the cameras, take another scene. We go like hands up, people. Get with the show, we're taking over. People lose control. In the decks, my D J, preaching my soul, aim for the stars, my people. We never fall. 'Cause I'm an alien. When I'm touching the earth, call me a spaceman. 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 Man, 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 man.
ทุกความเห็นที่คุณอยากจะบอก
Call me a spaceman.
ทุกความเห็นที่วัยรุ่นอยากแสดงออก
เราจะมาฟังเสียงของพวกเขาในรายการ Sound Out มากกว่า โหดร้ายซะเหลือเกินใช่อ่ะ
อ๋อ
มีเรื่องอะไรหนักอกหนักใจไหม
อะ
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องเรียนนะคะ
ทำไมคะเรื่องเรียนยุ่งยากมาก
ที่ที่มันยุ่งยากก็เพราะว่าเที่ยวทุกวันเลยอ่ะ ไม่ค่อยได้ไปเรียน
เห็นแล้วแหละอินสตากงอินสตาแกรมเนี่ยอัพรูปกันทุกวันนะคะ
อันนี้รู้จักกันเหรอเนี่ย
นิดนึง
อ๋อ แล้วไป อ่ะแล้วคุณล่ะครับ มีเรื่องอะไรหนักอกหนักใจไหม
คงจะเป็นเรื่องเพื่อนนะคะ
ทำไมคะทำไม
เพื่อนไม่ค่อยเข้าใจกันนะ
ไหมคะ
ไม่คือเป็นเป็นเพื่อนเราทั้งสองฝ่ายค่ะ แล้วเราเป็นคนกลางใช่ปะเราก็ใช่ลำบากใจนี่ก็เพื่อนนี่ก็เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากให้มันแบบดีกันอะไรแบบ
อ่ะ อ๋อ อ๋อ
สมานฉันท์ครับ สมานฉันท์สามัคคีครับผมคือพัง
ก็ อ่ะขอถามหน่อยว่ามาแอบมาเที่ยวอย่างเงี้ยมีแฟนรู้บ้างไหมเนี่ย
พอดีโสดอะค่ะ
อ๋อคนที่โสด
โซ่แล้วครับโอ้ยมือถืออยู่ไหนวะ
อ่ะอ่ะแล้วแฟนรู้ป่ะเนี่ยมาเที่ยว
รู้ค่ะแฟนอยู่ข้างใน
อ๋อ แล้วไปนะครับ
อ่ะแล้วไปแล้วไป
อันนี้ไม่มีไม่มีแฟนจริงเหรอ
เพิ่งโดนบอกเลิกมาเองค่ะ
อ่ะแล้วทำไงโดนบอกเลิกอ่ะ
เฮ้ย
ก็เนี่ยมาหา
อ่ะก็เหมือนกันแหละเหมือนกันแหละอ่ะ
เอาแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนักอกหนักใจไหม
ไม่หนักอะค่ะ
น่าจะหนักอก
โอ้โหต้องยกออก <laughs> ถามเรื่องหนักอกหนักใจไปแล้ว มีเรื่องอะไรที่ happy บ้างไหมวันนี้
ก็มาเที่ยวกับเพื่อนก็ชีวิตมีแต่เพื่อนนะคะ <laughs> ก็เรื่องเพื่อน
มาเที่ยวกับเพื่อนก็เลย happy
ใช่ไปเที่ยวเพื่อน happy ค่ะ
happy ทั้งคู่ที่มาได้มาเที่ยวกับเพื่อน
ถามเพื่อนไหมเพื่อน happy กับเรา
happy ปะวะ
happy
เคยทะเลาะกันเองไหม
ยังค่ะยังยังคุยกันถูกคอคุยกัน
ไม่เคยทะเลาะกัน
ก็จะแบบตบเลยเอาหัวขวดฟาดอะไรอย่างงี้เลย
โหดจังวะ ชอบผู้ชายคนเดียวกันเคยไหม
มีเรื่องมีเรื่องอะไรที่แบบชอบผู้ชายคนเดียว
อ่า
มันก็มีเพราะว่าแบบว่ามองมองคนเดียวกันแต่ก็แบบก็จะคุยกันว่าแบบเฮ้ยไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ เอ้ย นะคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือจะเอาเลยเหรอ
คือตกลงกันแล้วว่าคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วเป่ายิงฉุบกันหรือเปล่าเป่าเป่ายิงฉุบหรือเปล่า
ไม่เป่าไม่เป่าเราตกลงกันได้เราคุยกันง่าย
ก็ส่งแอบส่งสายตาไปว่าเฮ้ยเขามองใครวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
ผู้หญิงสมัยนี้ร้ายนะตายเลยนึกว่ามีแต่ในละคร
ร้ายเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยอยากได้ทั้งคู่ทำไง
ถ้าเราอยากได้ก็แบบก็ตกลงแบ่งวันกันหรือเปล่า
เออใช่นี่วันคู่แล้วกันวันคู่เยอะกว่าเอ้ยหรือน้อยกว่าวะเยอะน้อยกว่าวันที่ไป
ใช่ โอเค
โอเค
นี่แบ่งกันแบบ
ตกลง ตกลงกันตรงนี้
ลงตัวมากเออเอาละครับชอบดูหนังไหมชอบดูหนังไหม
ค่ะชอบชอบชอบ
ชอบค่ะชอบ
เออแล้วแบบประสบปัญหาอะไรในโรงภาพยนตร์บ้างไหมคะแบบกินขนมเสียงดัง ในโรงหนังอะไรเงี้ยเคยเจอบ้างปะ
เออเคยเจอไหมเคยเจอไหม
ไม่เคยแต่ประสบปัญหาที่แบบว่าเอาเอาเท้ามาวางตรงแบบตรงตรงร่องตรงที่เรานั่งเราก็หันไปแล้วเราก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยกลิ่นอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าถ้าจะบอกกับคนที่เอาเท้ามาแหย่แล้วจะบอกว่าอะไร
ก็แต่แต่ว่าวันนั้นก็หันไปว่าเขาอะค่ะ
จริงเหรอบอกด่าว่าอะไรครับ
บอกว่าช่วยเอาเท้าลงได้ไหมพอดีว่ามัน
มีกลิ่นไหมมีกลิ่นไหม
เหม็น
ตัวดี
ถ้ามันถ้าไม่เหม็นมากเราคงไม่หันไปอะไปดูว่าเฮ้ยมันกลิ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเล็บขบหรือเปล่าก็ไม่รู้แบบกลิ่นแรงมาก
อ๋อ
พวกแบบคุยโทรศัพท์อะไรแบบเนี้ยน่ารำคาญนะบอกให้ปิดสิปิดสิปิดสิอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเราทำไง
บอกเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ก็ในโรงเขาบอกให้ปิด
เชื่อฟังคำสั่งสอน
แต่ว่าคนอื่นเขาไม่ปิดไงไม่ชอบ
เออแล้วแล้วถ้าเกิดแบบทำอะไรกับเขาได้เนี่ยจะบอกเขาว่าอะไร
ก็จะบอกว่าปิดเถอะรำคาญมากอะไรแบบนี้
อ้าวช่วงนี้เนี่ยมีปัญหาอะไรหนักอกหนักใจบ้างคะ
เรื่องเพื่อนนิดนึงค่ะ
อ้าวทำไงอะเรื่องเพื่อนเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อน
เพื่อนไม่ค่อยเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อไม่ค่อยเข้าใจอ่ะมามีอะไรหนักอกหนักใจไหม
เรื่องเรียนค่ะ
ทำไมครับทำไม
เรียนยังไม่จบสักที
เอาวันนี้มีอะไรที่ happy สุดๆมาก happy in your life เลยแบบ best เลย
ก็เริ่มงานเนี่ยแหละค่ะ ได้มาวิฟ
สำหรับคุณเลยครับ happy ไหม
happy ค่ะ
happy เรื่องอะไรล่ะ
ความรัก
อุ้ย
เฮ้ยไอ้ยะ
เพิ่งเจอความรักครั้งใหม่หรือว่าไงครับ
ก็คบมานานแล้ว เออ ก็โอเคดี
รู้ได้ไงว่าดี
ก็เสมอต้นเสมอปลาย
อ่ะขอถามหน่อยว่าชอบดูหนังไหม
ชอบมากค่ะ
ชอบดูหนังประเภทไหนครับ
หนังผีค่ะ
หนังผี
โอ้จะได้กระโดดกอดผู้ชายไง
อ๋อโอ้ย
เรารู้ทันนะ
ผู้หญิงสมัยนี้ โหดร้ายซะเหลือเกิน
จริงป่ะจริง
ชอบดูหนังประเภทไหน
ชอบหนังแอคชั่นค่ะ
อะไรนะแอคชั่น
ใช่
โอ้แล้วไป action ที่ไหนอะอย่างเงี้ย
เฮ้ยหนังอะไรหนังแอคชั่น
เอ็ก
แอคอ๋อแอคชั่นโอ้ เดียวเลย
แล้วประสบปัญหาอะไรในโรงหนังบ้างไหมครับ
โทรศัพท์ดังค่ะ
โทรศัพท์ดังแล้วเราทำไง
เราก็แบบว่าไม่มีมารยาทอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วมันจะได้ยินไหมอะพูดกับคนแบบเนี้ย
ขอให้ได้พูดอะ
อ่ะแล้วถ้าพูดกับเขาได้เนี่ยอยากจะพูดกับเขาว่าอะไร
เงียบๆหน่อย
อ่าคือมันสั่นเนี่ยแบบมันรบกวนการดูหนังของเรากำลังอิน
ใช่เราเราคุยไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
อ้าว
เอา
เกลียดอะไรที่สุดในโรงหนัง
เท้าเท้าเหม็น ในโรงหนัง แล้วมันก็หึงมากเลย
อันนี้ก็คือถ้าจะบอกกับคนนั้นได้เนี่ยเราจะทำเราจะบอกเขาว่าอะไร
ออกไปเหอะ ออกจากโรงหนังไปเหอะ ถ้าเขารู้ตัวว่าเขาเหม็นนะเขาก็ควรไม่ควรจะมา
โอ้
เอาเขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้มัน
สงสาร ไม่ละถ้าเกิดเราบอกอะไรเขาได้เราอยากจะบอกเขาไหมว่าเขาเท้าเหม็นเนี่ย
อยากจะบอกแต่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครคนไหนอ่ะ มันจับไม่ได้แล้วมันเหม็นทั่วโรงอ่ะ
อ๋อ เท้าเหม็นนี่มันความผิดร้ายแรงต้องโดนไล่ออกจากโรงหนังเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห